สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการบทเพลง ธรรมะเพื่อชีวิตนะครับ EP ที่ 53 แล้วครับผม ก็สำหรับรายการนี้นะครับ เป็น รายการบทเพลงธรรมะเพื่อชีวิตนะครับ รายการที่จะนำพาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ่ายทอดผ่านบทเพลงเพื่อชีวิต นะครับ ที่เข้าใจง่ายนะครับ ที่จะสามารถได้ เข้าใจ กันทุกเพศทุกวัย และอีกอย่างหนึ่งก็คือรายการนี้เกิดจากแนวคิดของ ท่านพระอาจารย์แดง หรือว่าพระครูเกษมจันทรวิมล เจ้าวาดวัดป้อมรามัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ พระผู้ที่มีจิตเมตตานะครับ มีความปรารถนาที่อยากจะให้คนไทย หันกลับมาใกล้ชิดกับพระธรรมคำสั่งสอน โดยผ่านเสียงเพลง ที่เข้าใจง่ายนะครับ ที่ รับรู้รับฟังได้ง่ายนะครับ สำหรับบทเพลงที่1ในวันนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตนำเสนอบทเพลงที่มีชื่อว่า เข้าวัดดีกว่านะครับ ในสังคมปัจจุบันทุกวันนี้นะครับ เราจะเห็นปัญหามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความแตกแยก ความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นนะ การโกหกฉ้อฉล หลอกลวงกันในสังคมจนเป็นอาชีพ จนเกิดเป็น call center นะครับ หรือแม้แต่การกินเหล้าเมายา ติดการพนัน และสื่อลามกต่างๆที่ยั่วยุ ที่ก่อให้เกิด อาชญากรรมในสังคมนะครับ สิ่งนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจของคนเราเสื่อมโทรมนะครับ บทเพลงแรกในวันนี้ผมจึงขออนุญาตนำเสนอทุกท่านนะครับ ด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่า เข้าวัดดีกว่าครับผม
เข้าวัดเข้าวากันบ้างเถิดคน อย่าเอาหัวใจหมกมุ่น อยู่ในกิเลสตัณหา เอาแสงพระธรรม เป็นไฟส่องทางนำพา รูปรสกลิ่นเสียงนานา เพียงภาพลวงตาที่หลอกลวงใจ เข้าวัดยึดธรรมะข่มจิตใจ นำพาครอบครัวเดินไป สู่ร่มเงาแห่งศาสนา ยามเช้าพากันใส่บาตรหลวงตา บุญทานกุศลภายหน้า ญาโชติกาได้พึ่งพาบุญ ความสุข แท้จริงคือความว่างเปล่า แต่สุขใดเล่า ที่จะอยู่ยืนยง มีมากก็ทุกข์กลัวคนแย่งยามนอนพะวง มีน้อยก็หลับไม่ลง พรุ่งนี้กลัวจะไม่มีกิน คำสอนอาจารย์แดงท่านสั่งมา ชำระใจกันดีกว่า เข้าวัดวาฟังธรรมถือศีล จะรวยหรือจน ก็เป็นคนร่วมแผ่นดิน ต่างกันแค่อยู่แค่กิน แต่สุขอาจินคือการทำบุญ ความสุข แท้จริงคือความว่างเปล่า แต่สุขใดเล่า ที่จะอยู่ยืนอยู่ มีมากก็ทุกข์กลัวคนแย่งยามนอนพะวง มีน้อยก็หลับไม่ลง พรุ่งนี้กลัวจะไม่มีกิน คำสอนอาจารย์แดงท่านสั่งมา ชำระใจกันดีกว่า เข้าวัดวาฟังธรรมถือศีล จะรวยหรือจน ก็เป็นคนร่วมแผ่นดิน ต่างกันแค่อยู่แค่กิน แต่สุขอาจินคือการทำบุญ จะรวยหรือจนก็เป็นคนที่ร่วมแผ่นดิน ต่างกันแค่อยู่แค่กิน แต่สุขอาจิ ล นั้นอยู่ที่ในใจคน
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับบทเพลงแรกที่ผ่านไปนะครับ มีชื่อว่าเพลงเข้าวัดดีกว่านะครับ สำหรับบทเพลงที่สองที่ผมจะนำเสนอนะครับ เป็นบทเพลงที่มีชื่อว่า ต้อง พึ่งพระธรรมนะครับ เมื่อชีวิต เต็มไปด้วยความทุกข์ความวุ่นวายความผิดหวังนะครับ ไม่มีสิ่งใดที่จะพึ่งได้นะครับ สิ่งที่ดีที่สุด คือพระธรรมนะครับ การพึ่งธรรมะก็เหมือนกับ การมีแสงสว่างที่จะนำทางชีวิต ไม่ว่าพายุจะหนักสักเพียงใดก็ตามนะครับ ใจก็จะไม่หวั่นไหวเนาะ ไปรับฟังกันเลยครับผมสำหรับบทเพลงที่มีชื่อว่า ต้องพึ่งพระธรรมครับผม
คนเราเดี๋ยวนี้ต้องพึ่งพระธรรม สุขใดจะล้ำเท่าเอาพระธรรมน้อมนำจิตใจ ผู้คนแตกแยกแก่งแย่งชิงกันวุ่นวาย ทุกข์ยากลำบากกันไป บางรายอยู่ไปวันวัน เพศภัยเดี๋ยวนี้มีกันมากมายหลอกลวงกันไป บางรายก็ไปแก้กรรม กรรมแก้ไม่ได้ อยากพ้นก็อย่าสร้างกรรม ให้เอาพระธรรมน้อมนำธรรมะพระอาจารย์แดง กรรมใดใครก็ กรรมหนอนั้นแก้ไม่ได้ รวยสักเพียงใด อย่าหมายเอาเงินใช้ กรรม กรรมมีบ่เกิดมีสาเหตุจากการกระทำดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำที่คนทำตัว ได้ฟังธรรมะของหลวงพ่อแดง คำท่านชี้แจง ความดีไม่มีมองมัว ทำดีได้ดี ทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว หากแม้นนึกเกรงหวาดกลัว อย่าได้คิดชั่วสร้างกรรม กรรมใดใครก่อ กรรมหนอนั้นแก้ไม่ได้ รวยสักเพียงใด อย่าหมายเอาเงินใช้กรรม กรรมมีบ่เกิด มีสาเหตุจากการกระทำ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำที่คนทำตัว ได้ฟังธรรมะของหลวงพ่อแดง คำท่านชี้แจง ความดีไม่มีมองมัว ทำดีได้ดี ทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว หากแม้นนึกเกรงหวาดกลัว อย่าหลงลืมตัวสร้างกรรม
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับบทเพลงธรรมะดีๆนะครับ จากรายการของเรานะครับ บทเพลงที่ผ่านไปนะครับ ชื่อเพลงต้องพึ่ง พระธรรมนะครับ สำหรับบทเพลงที่3ที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ ชื่อว่าเพลงนี่แหละใจคนนะครับ ชีวิตมนุษย์นะครับล้วน หนีไม่พ้นซึ่ง เขาเรียกว่าเกิดแก่เจ็บตายนะครับ แต่ทั้งๆที่รู้ว่าต้องตายนะครับ สุดท้ายคนเราก็ยังแก่งแย่งหลอกลวงและเบียดเบียน กันอยู่เรื่อยนะครับ นี่คือความจริงของชีวิตความจริงของคนนะครับ ผมขอนำเสนอบทเพลงที่3ในวันนี้ชื่อว่าเพลง นี่แหละใจคนครับผมไปฟังกันเลยครับ
จะรวยจะจนเราก็เป็นคนเหมือนกัน แบ่งแยกชนชั้นแก่งแย่งกันไปทำไม ชีวิตมนุษย์เกิดแก่เจ็บตาย ถึงวันสุดท้ายไม่พ้นมรณะ จะรวยจะจนข้าก็คือคนเท่ากัน ใหญ่แค่ไหนกันยังเล็กกว่าโลงอยู่นะ สูงส่งเพียงใดก็ไม่ค้ำโลกา เหยียดยามนินทานี่แหละนาใจคน ใหญ่โตเพียงไหน ก็ไม่ใหญ่คำฟ้า ต่างๆนานาที่คนยังสับสน คิดว่าตนเก่งหลงตนเป็นคนเหนือคน สุดท้ายไม่พ้นต้องมวยมรณะ จะรวยจะจนก็เป็นคนไม่ต่างกัน อันคนเรานั้นมีกรรมต่างกันทำมา พระอาจารย์แดงแจ้งด้วยจิตเมตตาให้อยู่อย่างมีคุณค่า อย่าเหยียดหยามความเป็นคน ใหญ่โตเพียงไหน ก็ไม่ใหญ่คำฟ้า ต่างๆนานาที่คนยังสับสน คิดว่าตนเก่งหลงตนเป็นคนเหนือคน สุดท้ายไม่พ้นต้องมวยมรณะ จะรวยจะจนก็เป็นคนไม่ต่างกัน อันคนเรานั้นมีกรรมต่างกันทำมา พระอาจารย์แดงแจ้งด้วยจิตเมตตาให้อยู่อย่างมีคุณค่า อย่าเหยียดหยามความเป็นคน พระอาจารย์แดงแจ้งด้วยจิตเมตตาให้อยู่อย่างมีคุณค่า อย่าเหยียดหยามความเป็นคน
ครับท่านผู้ชมครับ โลกใบนี้นะครับ เต็มไปด้วยความงดงาม และสิ่งยั่วยวน และสิ่งที่ล่อตาล่อใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่อาจก่อให้เกิดเป็นกิเลสนะครับ ที่จะฉุดรั้งให้คนเราเดินทางหลงผิดกันไปได้นะครับ แต่คำกล่าวของท่านพระอาจารย์แดงท่านเคยได้บอกสอนกับผมไว้ว่านะครับ คนเราจะหลงอะไรก็หลงได้ แต่อย่าหลงเวลานะครับ จะลืมอะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมตัวนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตส่งท้ายรายการบทเพลงธรรมะเพื่อชีวิตด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่า อย่าหลงลืมตัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และจะไม่ได้พลาด รายการของพวกเราใน EP ต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ โชคดีมีเงินใช้ รวยกันให้เพลินทุกท่านทุกคนครับผม สวัสดีครับ
เดินทางมาตั้งนานตั้งแต่เกิดจากครรภ์ของมารดา หัดเดินมาตั้งนานทั้งความทั้งคลานละเห็นกันเรื่อยมา รู้ตัวกันหรือไม่เกิดมาไม่ทันไรก็ต้องแก่ชรา เกิดเร็วต้องไปก่อนเรื่องมันไม่แน่นอนบางคนก็ตายช้า อย่าหลงทะนงไปเกิดที่หลังไปไวมีไม่น้อยเลยนะ มรณะปิทุกขังมันเป็นอนิจจังวัฏสังขา รารักโลภและโกรธหลงพระท่านสอนให้ปรงอย่าหลงสิ่งมายา รักโลภและโกรธหลงพระท่านสอนให้ปรงอย่าหลงสิ่งมายา คำพระอาจารย์แดงท่านสอนชี้แจงเป็นคำเทศนา คำพระอาจารย์แดงท่านสอนชี้แจงเป็นคำเทศนา เป็นคนอย่าลืมตัวกรรมดีกรรมชั่วอยู่ที่เราทำมาได้ฟังก็เข้าใจพระท่านชี้ทางให้แสงสว่างนำพา ชี้นำให้ทำดีอย่าจกเศรษฐีไม่พ้นกรรมเลยนะ มีเกิดย่อมมีดับเมื่อถึงวันลาลับบุญจะได้นำพาเดินทางมาตั้งนานตั้งแต่เกิดจากครรภ์ของมารดา หัดเดินมาตั้งนานทั้งความทั้งคลานละเห็นกันเรื่อยมา รู้ตัวกันหรือไม่เกิดมาไม่ทันไรก็ต้องแก่ชรา รักโลภและโกรธหลงพระท่านสอนให้ปรงอย่าหลงสิ่งมายา รักโลภและโกรธหลงพระท่านสอนให้ปรงอย่าหลงสิ่งมายา คำพระอาจารย์แดงท่านสอนชี้แจงเป็นคำเทศนา คำพระอาจารย์แดงท่านสอนชี้แจงเป็นคำเทศนา เป็นคนอย่าลืมตัวกรรมดีกรรมชั่วอยู่ที่เราทำมาได้ฟังก็เข้าใจพระท่านชี้ทางให้แสงสว่างนำพา ชี้นำให้ทำดีอย่าจกเศรษฐีไม่พ้นกรรมเลยนะ มีเกิดย่อมมีดับเมื่อถึงวันลาลับบุญจะได้นำพาเดินทางมาตั้งนานตั้งแต่เกิดจากครรภ์ของมารดา หัดเดินมาตั้งนานทั้งความทั้งครานละเห็นกันเรื่อยมา รู้ตัวกันหรือไม่เกิดมาไม่ทันไรก็ต้องแก่ชรา